เล่นสนุกให้มากขึ้น เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ เราลืมไปแล้วว่า การเล่นสำคัญและสนุกแค่ไหน ลองให้การเล่นสนุกแบบเด็กๆ เข้ามาเติมเต็มชีวิตให้สนุกสนาน และเกิดความสุขที่มากขึ้น บ่อยครั้งที่การเล่นช่วยให้เรามองเห็นสิ่งที่เราหลงลืมหรือมองข้ามไป จดประวัติการเล่น ลองใช้เวลาสักครู่ ใคร่ครวญดูว่า ตอนเป็นเด็กคุณเล่นอย่างไร เล่นคนเดียว หรือเล่นกับเพื่อนๆ หรือมีเพื่อนเล่นเป็นสัตว์เลี้ยง ขณะที่คุณคิดเรื่องนี้ ให้สังเกตว่ามีความรู้สึกสนุกเพลิดเพลินเกิดขึ้นหรือไม่ หากคุณสังเกตเห็นรอยยิ้มของตัวเอง ก็ให้อ้อยอิงอยู่สักพัก เล่นบ้างไรบ้าง เพื่อกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ลองสำรวจ เรียนรู้ มองหาประสบการณ์ใหม่ๆ ออกท่องเที่ยว หรือใช้เวลากับคนที่คุณรัก การศึกษาพบว่า เมื่อคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบเด็กๆ คุณจะรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง รายการของเล่น คิดถึงสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขในตอนนี้ อาจเป็นการเดินป่า ใส่เสื้อผ้าแบบแปลกใหม่ หรือดูคลิปท่องเที่ยว รวบรวมรายการของเล่น แล้ววางแผนลงมือทำ นัดเดทเพื่อเล่น อย่าลืมกำหนดเวลาเล่นไว้ในปฏิทินด้วย ไม่ว่าจะเล่นคนเดียวหรือกับเพื่อนก็ตาม ทำแบบเดียวกับการกำหนดเวลาออกกำลังกาย หาเพื่อนเล่น ชีวิตจะสนุกมากขึ้น เมื่อเรามีคนทำสิ่งต่างๆด้วยกัน มองหาคนที่ชอบเล่นเหมือนเรา แล้วชวนกันเล่น เอาการเล่นมาใช้ในชีวิตประจำวัน สตีฟ กรอส แห่งมูลนิธิ Life is Good Kids บอกว่า การเล่นเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญในการสร้างการยืดหยุ่นและฟื้นคืนทางอารมณ์ เราสามารถนำทัศนคติการเล่นมาใช้ในการทำงานและใช้ชีวิต นำความคิดที่สนุกสนานมาใช้กับทุกสิ่งที่คุณทำอยู่ แม้แต่งานที่ยากที่สุดหรืองานที่ต่ำต้อยที่สุด คุณก็รู้สึกสนุกได้ เมื่อเจอเรื่องยาก หาทางกลับมาเล่น เราใช้เวลามากมาย กังวลและเครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้น หรือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ลองกลับมาสู่ปัจจุบัน แล้วดูว่าคุณจะเติมความสนุกสนาน การเล่นให้กับตัวเองได้อย่างไร หัวเราะมากขึ้น การหัวเราะไม่เพียงแต่จะทำให้รู้สึกดีเท่านั้น แต่ยังปลดปล่อยความรู้สึกดีๆออกมาอีกด้วย ลองดูหนังตลก หรือคลิปสัตว์เลี้ยง หรือเล่าเรื่องตลกที่คุณชื่นชอบให้คนอื่นฟัง หรือลองคิดถึงสิ่งที่ทำให้คุณหัวเราะหรือยิ้มได้ในอดีต แล้วคุณจะหัวเราะได้อีกครั้ง